พี่ภูมาแล้วพี่ภูเมาหมดเลยวันนี้คนงาน เห็น เอามันได้ทุกอย่างนะบันไดก็ตกแล้ว ไฟกระจูดเฮือนมาแล้ว เผาเฮือนก็เผามาแล้วตกบันไดก็ตกมาแล้ว แลนส้นเสาก็แลนมาแล้ว ได้ครบทุกอย่างแล้วนะเพื่อน สม สมกับความดื้อกับความฉลาดเนี่ยพอกันบวกกัน ฉลาดก็อยู่นั่นหูข่วมก็อยู่นั่น บัดบ่หูข่วมก็บ่หูข่วม มืออารมณ์ดีมาใส่บาตรก็อุ้ย ดีจนหาไป เด็กหน่อยไปเทียบบ่ได้พุ่นนะไป วัดบ่จอยก็บ่เอาหยังคือกันในวัดบ่จอยก็ดี ทางด้านของ เด็กน้อย คนก็ เป็น อุปนิสัย ของเขาแต่ละคน นี่แหละพระพุทธเจ้ามันจึงให้เหลียวเบิ่ง เหลียวเบิ่งสองแบบ เหลียวเบิ่งสองอย่าง อย่างหนึ่งก็คือเหลียวเบิ่งในแง่ของกรรม ว่า แต่ละคนมีกรรมที่ได้มาต่างกัน กรรมมุนาวัตติโลโก กรรมวิภัสสติ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เป็นไปตามกรรมหรือตามการกระทำของเจ้าของ ทั้งในอดีตและก็ปัจจุบัน อดีตเป็นโตกำหนด ให้มาให้ได้ ในปัจจุบัน ว่าสิเป็นทั้งด้านหน้าตาว่าสิเป็นทั้งด้านอุปนิสัย บ่ว่าสิเป็นบุญญาวาสนา แต่บางคนก็เฮ็ดบุญคือกันคล้ายกันอยู่แต่ว่ามันก็มีข้อเหลื่อมล้ำต่างกัน จัง ได้พระก่อนๆเนี่ยยกตัวอย่างคนบางคนมันเกิดมามันหน้าตาคือกันบ่เฮ็ดบุญ ในส่วนที่สิได้หน้าตา คล้ายกันมา บางคนเนี่ยก็เฮ็ดบุญร่วมกันมาได้เกิดร่วมกัน ยกตัวอย่างอีออดอีแอดเกสอย แต่ว่านิสัยมันก็ต่างกันไป เออถ้ามันมักคือกันมันก็ได้ผัวคนเดียวกัน <laughs> ก็ได้บอกว่ามีข้อแตกต่างอยู่ <coughs> แต่บุญบางอย่างมันคือกันมัน จังข่าวเขากำลังดังเรื่องของดาราเนี่ยมันมีเด็กหน่อยเขมร หน้าตามันคืออียายา คือกันเลย <coughs> คือกันจะบ่มีหมองมองสี สีหาจุดที่มันบ่คือนะหาหมองแตกต่างมันแทบบ่ได้ ว่าสิเป็นหน้าว่าสิเป็น ความสูงความที่อย่างหุ่นต่างๆมันได้กันหมด แต่อายุมันบ่เท่ากันแค่นั้นเอง คนหนึ่งอายุหลายกว่ายาหยาเมืองไทยอายุหลายกว่า <coughs> แต่ว่าหน้าตาคือกันหมดเลย วังวานนี่ก็เลยไปเปิดเห็นพอดีนึกถึงเด็กหน่อยคนหนึ่ง เห็นอีนางกุ้งแล้วกันนึกว่าอีมันไผมันหนาคืออีนางกุ้ง อืดมันอยู่ <coughs> จังใดอยู่มันนี่มันก็แปลกอยู่คือกันเนี่ยคือเว้าถึง ซุ่มรุ่นเก่าๆที่เคยมาบุกเบิกเริ่มเฮ็ด ก่อตั้งสำนักว่าบางคนก็ ล้มหายตายจากไปบางคนก็ยังอยู่บางคนก็ ดนๆได้มาเทื่อ ไปตักบาตรอนามัย ยายลีจิกลี่ ก็เลยถามฝันเห็นอาจารย์ว่าอาจารย์ไปหาก็ยังบ่มาปฏิบัติธรรมในเขาจักเทื่อนึง เลยว่าสิไปอาจารย์ <laughs> ฝันเห็นซุ่มเก่าๆหมู่ <coughs> ไอ้ซุ่มเก่ากันฝันเห็น แล้วก็เลย <coughs> ว่าบางคนเนี่ยคิดถึงมันมันก็โทรมาพอดีมัน อีนา <coughs> อีนาที่พาพวกซุ่มยายมะลิเขาพม่าตั้งแต่ เทื่อแรกเลย กันจนบ่มีหมองตีได้ก็มีกุ้ง ตามันสีใหญ่ก็อีกุ้งในจักหน่อยเท่านั้นละ เออ <coughs> ที่พา เขาพม่า ตามไปพม่าอีนานาน ไอ้บักเตยเบิ่งว่าอู้ทำไมมึงถ้ามึงไปถ้ามึงโมโห มันมาอยู่นี่นี่มันก็ว่าคิดว่าเมียมันเคยเลยเนี่ยว่า มันสิแตกความสูงมันก็ทอกันนี่แหละ <coughs> แต่ว่าคุณมันทุนมันก็คล้ายกันนี่มันอ้วนมันบอกกันเลยหน้าตามันนี่คือเป๊ะเลย ก็เลยมันโทรมาวันวันนี่ กูกำลังคิดอยู่เลยนาว่าไผ หน้าตาคือ หลานกูว่า มึงโทรมานี่กูคิดได้เลยหน้าตามันคือกันเป๊ะเลยเตยเป็นเบิ่ง โตเดียวกัน <laughs> โตเดียวกัน <coughs> ปนิสัยมันก็คล้ายๆกันนี่แหละเบิ่งมันเบิ่งผู้เฒ่า มันเก่งภาษา เว้าได้ยี่สิบกว่าภาษาสิบกว่าภาษา พาไปก็ได้มั่นนี่แหละแต่ก่อนพาไปนั่นมานี่ รอบประเทศนั่นประเทศนี้ ยุโรปอเมริกาก็ได้ มันเป็นผู้นำพาไป ใส่มาใส่จัดการให้เก่งทางด้านภาษาเป็นไก่ เรียนทางด้านมัคคุเทศก์มาไปเปิด ที่คิดถึง คืน น่าสิเป็นช่วงโรคระบาด แปลกันไปเปิดบริษัทอยู่พม่า ถึงเจอปฏิวัติถึงเจอโรคระบาดนะก็เมืองไทยนะ รัฐบาลนั่นก็เป็นรัฐบาลบริหารปฏิวัติใหม่ บ่มี ประเทศอื่นๆเขาไปซอยหลาย ในประเทศกันเองมันก็ บ่ได้ มีความอยู่ดีเป็นดีคือบ้านเฮาปานใดทุกอย่างลำบากกว่า ถึงฝ่ายทางปัญหาการเมืองถึงปัญหาโรคระบาด ก็เลย กำลังเสียของไปส่งชายแดน มันไปถึงชายแดนก็นึกถึงเฮาเราคือกัน น้ำท่วมด่านเมื่อยาวดี ก็นึกถึงตอนที่พาพวก ซุ่ม ใหญ่ๆเขา พม่าก็เลยโทรมามาถามเนี่ยว่าอยู่จังไดนึกว่าจะ ไปนั่นมานี่ก็เลยสิไปไสใดว่าซะดอก วัคซีนกูบ่ได้ฉีดที่หมู่ เออโรคระบาดก็เต็มอยู่กูก็อยากตายคือกันด้วย พอกันหัวเราะ อันบุญนี่มันเฮ็ดมาบางคนก็ มีบุญที่แตกต่างกันออกไป มีความฉลาดมีปัญญา ตาม กรรมเก่าที่เฮ็ดเอาไว้ กรรมใหม่ก็เป็นตัวปรุงแต่งมาเนี่ย ตัวหนึ่งมันให้เหลียวให้เบิ่ง ว่าสัตว์โลกมันมีกรรมเป็นของของตนเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆอีกอย่างหนึ่งมันก็ให้เหลียวตามช่วงของวัย เหลียวเบิ่งความทุกข์มัน ความทุกข์แห่งวัฏฏะสงสาร ถาม พระพุทธเจ้าเพิ่นถามคนหรือว่าเปรียบเทียบระหว่างคนไปเจอยมพบาลที่ถามว่าเห็นเด็กน้อยคิดจังได มันเห็นเด็กน้อยก็คิดว่ามันเป็นวัยแห่งความร่าเริง วัยที่บ่มีความทุกข์ความหยังหลายบ่มีความโลภ วัย หมู่หมอผู้บ่หยังยังบ่ทันมีความโลภมีแต่ความอยาก อยากเล่นกับอยากกิน พอใหญ่ขึ้นมาแน่เป็นหนุ่มเป็นสาวก็เริ่มมีกิเลส เป็นตัวจรเข้ามาแล้วมันเริ่มมีราคะมีโทสะ ใหญ่ขึ้นมาก็เริ่มมีความทะเยอทะยานอยาก อยากได้โน่นอยากได้นี่ อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ไป สุดท้ายไปเลยเห็นคนเฒ่าคนแก่เป็นจังได คนก็บ่ได้คิดกัน ว่าคนเฒ่าคนแก่เป็นจังไดมัน สมกับเขาว่าแก่นั่นล่ะ ยายพันธุ์ก็เริ่มได้แก่ขาแล้วมัน แก่ขาไปเนี่ย ภาษาบาลีมันเรียกใช้คำว่าชราคือความเสื่อม อันที่จริงก็บ่ต้องให้อายุหลายดอกอายุน้อยก็เสื่อมได้ จังเน้นนี่ก็หูชราแหละ หูเสื่อมแล้ว นาฬิกามันก็ปลุกก็ปลุกไปเถอะ ตั้งไปรถ ถึงลูกพี่ลูกน้อง โทรศัพท์สามสี่อันก็ปลุกมันบ่มีปัญญาปลุกมันก็แล้วกันเนี่ย นอกจากโทรศัพท์ปลุกบ่ได้ หูมันชราแล้วบ่ได้ยินหยังหลายปานใด ด้านเน้นต่อกับตาชรามัน โอ้แต่ละรูป ไอ้พระโยมทำวัดสวดมนต์อยู่ เบิ่งผิดเบิ่งถูกตามชราแล้ว ลูกน้องมันยังคักกว่านั้นสี่ร้อย ยามเดี๋ยวมันสิบอดลูกน้องมันก็เด็ด ลูกพี่สองคนมันสองรูปนี่มันยัง พอได้อยู่สายตาแต่ว่าจึงมีหูชรา หมอหนึ่งนี่ตาชรา นี่ก็พอได้ใส่งาน โบราณว่าเลี้ยงเป็ดให้ไข่เลี้ยงไก่ให้ขัน พาทำวัดสวดมนต์ ถือว่าได้เร็วนะ เดือนหนึ่งพาสวดได้ดีคนสองปีสามปีก็ยังไม่ได้ ถ้าสวดไป ดนๆไปชำนาญเอง ก็พอได้ อันนั้นเด็กหน่อยก็ชราได้ความเสื่อม เป็นวัยเป็นการสิ้นไป เห็นคนเฒ่าคนแก่มันก็ คิดถึงว่าชีวิตมันบ่เที่ยง ชีวิตมันแก่ไปเกิดขึ้นในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลาง ที่สุดมันก็สิดับสลายลง ที่สุดก็จะไปถึงความตาย แต่คนคิดอยู่จังซี่มันเห็นเอาประโยชน์จาก การได้เห็นจังซี่ก็สิได้ประโยชน์ แต่ว่าส่วนใหญ่คนเห็นแล้วก็บ่คิด ก็เปรียบเทียบ นะคือ ทางด้านของ สัตว์บางจำพวก มันยังเห็นแค่จังสร้างนี้ เห็นแค่ประตักมากมันก็ยังทันยาน จนควานสร้างแล้วประตัก ขอบลงไปแน่กันยังทันหูซึกบางโตก็จะได้ทิ่มได้แท่งลงไปจังสิหูซึก คนเฮาคือกัน ตอนที่อยู่ดีมีสุขกับบ่ใครได้คิดหยังปานใดแล้ว ก็ยังเว้าว่าความคุณค่าของศาสนา ก็คือลมหายใจ บางทีเฮาหายใจมันอยู่ซุมื้อ เฮาก็บ่เห็นคุณค่ามัน แต่พอมันเป็นไข้ไข้เป็นหวัดเป็นไอขึ้นมา หายใจบ่ได้ พอแต่หายใจบ่ได้เท่านั้นละ เริ่มสิ คิดถึงลมหายใจเท่านั้น เห็นความสำคัญของลมหายใจ เพราะว่า มันเริ่ม สิเทศให้ตายได้คือคนติดโควิดเนี่ยนะ พอหายใจบ่ได้ก็เริ่มคิดถึงลมหายใจ ว่ามันมีความสำคัญ ศาสนาก็คือกัน เฮาอยู่กับศาสนา ก็บ่ใครเห็นความสำคัญปานใดก็เห็นแต่เอาไว้เป็นการทำพิธีรีตองต่างๆไป แต่บ่เห็นคุณค่ามันปานใดบ่เห็นว่ามันเป็นตัวหล่อเลี้ยงจิตใจจังได มีความสำคัญต่อสังคมมีความสำคัญต่อ ประเทศจังใดมีความสำคัญต่อชีวิตจังใด จนพูดเลยมานี่ ถึงข่าวขาดแคลน อย่างที่ว่าโยมเขาไปอยู่ต่างประเทศนะ ไปอยู่เดนมาร์กก็ดีไปอยู่อเมริกาก็ดีแม้แต่อเมริกาสิมีวัดหลายร้อยวัด อยู่ในแต่ละรัฐรัฐละ สามสี่ วัดก็ดีจังหวัดไทยวัดลาวแต่มันก็ยังน้อยอยู่บางผู้บางคนไปอยู่ไกลกัน แทบสิบ่ได้มีโอกาสไปวัด วันพระจังซี่กัน แต่เฮ็ดแค่เอาเข่าไปบูชาหิ้งพระ นุ่งชุดขาว สวดมนต์ไหว้พระ อยู่ประเทศเจ้าของอรหังสัมมาก็บ่ได้ เออแต่ว่าไปอยู่พุ่นนี่ได้เมื่อแต่อาจารย์เพิ่นว่า เริ่มคุยได้ เริ่มคุยได้บ่มีหนังสือแต่ว่ายุคสมัยมันก็ดี เบิ่งตามเน็ตตามหยังเอาสมาทานศีลแปด อยู่เมืองไทยบ่คิดสิสมาทาน แต่ไปอยู่พุ่นเริ่มคิดฮอด เรื่องของศีลเรื่องของธรรม เรื่องของคุณค่าทางจิตใจมันหาที่เพิ่งเริ่มหาที่เพิ่ง จึงบางคนไปอยู่บางประเทศ พระบ่เคยได้เห็น วัดบ่เคยได้เข้า คือทอดได้มัน พอได้เห็นพระเนี่ยลืมโตไป เห็นหลวงพ่อเจ้าคุณ ไปย่างตลาดโยมเห็นกันแล่นดีใจดีใจจนลืมโตจนแล่นเข้าไปกอดพุ่น พอพ่อกับอีมาลีเห็นบอก เน้นต่อในรถ เคยเลี้ยงเคยอยู่ในกันเคยผูกพันกัน ยายพินกัน ขังมันไว้มันก็บ่อยู่ เห็นเนนไปบิณฑบาตมันก็กระโดดขามหัวออกมา มันดีใจ บ่บ่ต้องไปขังมัน ดีใจ คนคือกันมันเนี่ยจะอยู่ในกันหลายๆมันก็เกิดความคุ้นเคยชินกัน ก็บ่เห็นคุณค่าซึ่งกันและกันปานใด แต่พอมันสิขาดหายไปเท่านั้นก็เริ่มเห็นคุณค่าศาสนาก็คือกัน เฮารักษานี่ก็คือกัน ชีวิตก็คือกันมัน ให้มาเหลียวเบิ่งว่าเออ ในที่สุดมันก็ไปสู่ความตายนี่นะแต่ว่าคนก็ <coughs> บ่เห็น ถ้าบ่ได้เกิดกับเจ้าของ ถ้าลูกบ่ตายเสียเมียบ่ตายจากบ่พลัดพรากจากของที่ตนรักก็บ่ฮู้ว่าความพลัดพรากมันเป็นจังได คือสัตว์บางโต เอาแค่ ตีแค่เฆี่ยนมันก็ยังบ่ทันรู้สึก จนได้ถือมีดแทงหลาวแทงเข้าไป มันจังสิรู้สึก โบราณมันว่าบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตา ถ้าหากยังบ่ทันเฒ่าทันแก่ ยังบ่เป็นโรคเป็นภัยก็ยังบ่ทันหายมัวเมาประมาท แต่บางคนก็บ่แม่นมันบางคนเห็นแต่สัตว์บางโตเห็นแต่เขาถือมีดมามันก็ย้าน เห็นเขาถือแค่แส้ช้างบางโตเห็นแต่ควานช้างถือประตักรู้ยังบ่ได้ถือประตักมาก็ย้าน คือคนบางคนแค่นึกถึงความตายเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายก็นึกถึงความบ่ประมาทของชีวิต ข่าวขนขวาย <coughs> รีบขนขวายเฮ็ดในสิ่งที่ดี ตามหน้าที่ของเจ้าของตามหน้าที่ของสร้างเขายังไป คนบางคนเนี่ยแม้แต่มีดแทงเข้าไปก็ยังบ่สะทกสะท้าน คือสัปเหร่อเนี่ยศพอยู่จุมือก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิตาย เพราะมันชินอยู่กับศพแต่ว่ากรรมฐานที่ให้สัปเหร่อเนี่ยอย่าเอาทั้งนั้นอสุภกรรมฐานอย่าเอามรณานุสติไปให้ต้องให้กรรมฐานตัวอื่น เพราะมันอยู่กับสิ่งใดมันคุ้นเคยกับสิ่งนั้นจนจิตมันด่านชากับสิ่งเหล่านั้นบ่มีความอยากความกลัว ในสิ่งนั้นแล้ว แต่ถ้าเฮาน้อมนึกเอาเห็นมันนึกใส่โตปนายิโกนะ ก็สิเห็นความ ที่เป็นทุกข์แห่งวัฏสงสารอันตรายที่เกิดขึ้นก็สิบ่ได้ประมาทเห็นเด็กน้อยมันก็สิเฒ่าไปหน้าแก่ไปหน้า ที่สุดก็ก้าวไปสู่ความตายแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่ถือไปได้ก็คือบุญคือกุศล คือบาปคือกรรมคือการกระทำของเจ้าของส่งต่อภพต่อภพต่อชาติไป ชาติก่อนเฮ็ดมาได้เท่านี้ ชาติหน้าถ้าเกิดว่า บ่ได้มี การสะสมเอาไว้หรือว่ามัวเมาประมาท ก็สิพลาดพลั้งไปอีก หรือว่าถ้าชาตินี้สะสมมาดีชาติหน้าก็ไปได้ดี นั่นก็เป็นเหตุเป็นผลเป็นปัจจัยที่มันสิเกิดขึ้นให้เราได้มาเฮ็ดมื้อนี้ถือว่าเป็นการสะสม เวลานี้เจระน้อยคือฝนที่มันตกหยดถึงละเทื่อละหยดมันก็เฮ็ดให้ภาชนะเต็มได้ บุญเฮ็ดเทื่อละนิดเทื่อละน้อยมันก็สิเฮ็ดให้เต็มไปได้คือกัน การอนุโมทนาบุญกับพวกเราท่านทั้งหลาย เป็นแม่ขาวพ่อขาว <coughs> ที่มารักษาศีลอุโบสถต่อ พระต่อๆไปสิมาก็มาเนี่ย เป็นการได้รักษา สืบทอดวัฒนธรรมประเพณีเอาไว้อย่างหนึ่ง ให้มาใส่ทำบุญใส่บาตร ในช่วงของวันพระรักษาศาสนาเอาไว้รักษาบุญของเจ้าของ ให้มีอายุวรรณะสุขภาระปฏิภาณปราศจากโรคปราศจากจากอันตราย ทั้งหลายทั้งปวงทุกผู้ทุกคนเทอญ